บอกคำเดียวอ่ะไปเจียวเขา เอา6,500คือนอกจากกันคือบ่ขาย
ปลายมันน่ะ 26,500โอ้ปลายมัน เอาซะว่าซั่น เฮ็ดจังได
พาเราไปเด้อเศร้าหากันได้ให้100
คนเมืองหลายเด้อพี่น้อง บ่ขาย บ่ขายพะนะโอ้
นั่นล่ะบอกทั้งแม่ทั้งลูกไปเลย
นี่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้อง
500
โอ้นี่คนหุ่มหลาย
ไปจะกินตัว
แต่ว่าปล่อยได้ 26,500เนาะ
นี่มองขายแล้วล่ะ
เอานี่แต่ว่าคนหุ่มอยู่เอาคันมันยังเบอร์โทรมานี่ แต่ว่าจะว่าสิยังบ่ยังดอกคิดว่าเอาเบอร์โทรมา เบอร์โทรมา
10,000อันนี้นี่
นี่
เขาให้
เพิ่นสิซื้อกันอยู่พี่น้องเพิ่นสิซื้ออยู่
โอ้
แต่ว่าคันมันบ่ยัง
ขอยจะไปขายเอง
เอาเบอร์โทรมาคันมันยังนี่ มีบ่เพราะว่าห้ามบ่ยังคันมาบ่ยัง
0
0
8
8
4
4
4
4
1
1
9
9
6
6
2
2
3
3
8
8เอาโทรมาเด้อห้อยมาใส่ครับ
โพชัย
โอ้ใช่ร้อยเอ็ดเนาะนี่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็สิอยากได้อยู่คันมันยังเด้คันบ่
แต่ว่าห้อง 30,000น่ะแต่ว่ามันโดดมันนี่